รายการร่วมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า นำเสนอ อิสลามยอมรับในความแตกต่างและความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่สอนให้รักสันติ และเรียกร้องไปสู่สันติภาพ ดังนั้นเมื่อโลกใบนี้มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ก็ต้องยอมรับ สิ่งสำคัญคือการรักษาเรื่องความหลากหลายของวัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่และความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ นอกจากนี้ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของชนกลุ่มที่ต่างกัน นอกจากจะสร้างความรักความผูกพันต่อกันแล้ว ยังก่อให้เกิดการเรียนรู้ ตระหนักและพัฒนาความเป็นชาติ ศาสนา ท้องถิ่น และชุมชน รวมทั้งยังสามารถเกิดการพัฒนาในระดับบุคคล คือการพัฒนาความรู้ สติปัญญา ทั้งทางร่างกายและจิตใจ รวมทั้งการหล่อหลอมให้เกิดการใช้ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเข้าใจผู้อื่น การที่เราจะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั้น การเรียนรู้และการเข้าใจวัฒนธรรมของผู้อื่น กลุ่มชนศาสนิกอื่นนั้น จะทำให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญจะทำให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้เกียรติต่อกัน และไม่ละเมิดสิทธิกันและกัน ท่านศาสนทูตนบีมูฮัมหมัดกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่ผู้ศรัทธา ผู้ซึ่งด่าทอใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ผู้ที่สาปแช่งผู้อื่น ผู้ที่หยาบคาย ผู้ที่ลามก จากหะดีษบทนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า เพียงแค่การด่าทอเท่านั้น ท่านนบีก็ไม่ยอมรับว่าเป็นผู้ศรัทธาต่อองค์อัลเลาะห์และตัวท่าน ฉะนั้น การฆ่าฟันผู้อื่นจึงถือเป็นบาปที่มหันต์และจะยิ่งไม่รับการยอมรับจากท่านนบี มากกว่าการด่าทอรุนแรงหลายเท่านัก มาเถิดครับ พี่น้องเราในจังหวัดชายแดนใต้ที่หลงผิด และการกระทำก่อเหตุที่รุนแรง ขอได้กลับตัวกลับใจ เข้าร่วมโครงการพาคนกลับบ้าน กลับมาอยู่กับครอบครัวของทุกท่านอย่างมีความสุข ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สันติวิธี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า